ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มีกล้วยนะครับหวีหวีใหญ่เลยนะครับหนึ่งเครือนะครับแป้นถอยมา แต่เราจะเล่นเกมนะครับเราก็จะพาหนูแป้นเราไปอยู่ตรงนู้นนะเราจะวิ่งวิ่งมาหากล้วยตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคไปแป้นเดี๋ยวค่อยกินลูกไป เราจะวิ่งกันก่อนเราจะอยู่จุดเส้นชัยนะครับตรงนู้นนะครับผมไปลูกไป มาเลยกันแล้ว เราจะวิ่งมาหากล้วยนะครับดูว่าใครจะชนะกว่ากัน มาลูกครับมา เฮ้ยเอามาเอาทุ่งเลย อ่าไปลงไปกลับไป มาเนี่ยแม่มานี่ ถ่ายต้นกล้วยเลย โอ้เร็วมากเลยนะครับมาเดี๋ยวแกะให้ อ่ะขอบคุณหรือยัง มาดีจ้า โอ้ดีเละหมดเลยอ่ะขอบคุณหรือยังขอบคุณเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับโอ้โหได้ออกกำลังกายเลยนะหนูแป้งเรานะ มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโอ้น้องกลัวไม่ได้กินนะ จ้าสูงๆหน่อยจ้า โอ้โหนะครับนี่ฮะหวีใหญ่อะ เข้าไปเลยอร่อยไหมชอบเปล่าอร่อยไหมจ๊ะ โอ้ชอบนะวันนี้เอาเครือใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ เราจะมอบกล้วยให้ผู้ชนะเลิศนะฮะ เอาไปได้กินในวันนี้นะอาปากสูงๆลูก อยากเข้าไปได้ปะเนี่ยโอ้โหมีความพยายามสูงมากเลย โอ้โหไม่ได้นะแป้นมันไม่ได้นะลูก มันไม่ได้มันใหญ่เกินหากึ่งไหม มันไม่ได้นะ มันใหญ่เกินมันใหญ่เกินลูกมันใหญ่เกินเห็นไหม เนี่ยทั้งหวีเนี่ยกินทีละลูกสิ เอาทีละหวี ทีละเครือไม่เอานะลูกไม่เอา ลองดูดิยัดได้ปะเนี่ยเห็นไหมเอาว่าง มันได้ตรงไหนเออเดี๋ยวแกะให้นะเดี๋ยวแกะให้ อ่ะปอกให้นะลูกนะ ใช่ไหม คุยกันได้ นะ อ่ะปากอ่ะปาก โอ้ย เอาไปลูกแหมเรานี่ก็ใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไงวัยรุ่นใจร้อนหรือเปล่า นะแป้งใจร้อนเลยลูก ไม่มีมีดด้วยนะ แต่เราก็เก็บให้น้องอาบักเออนี่แหละอันนี้ป้อนให้อย่างดีเลยนะเข้าใจป่ะ ฮะ โอ้กลัวไม่ได้กิน ฮะกลัวไม่ได้กินหรอ แหมเป็นนักวิ่งนะเราอ่ะวิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วเกินนะหนูแป้นอ่ะ ฮะชอบวิ่งเหรอลูก เป็นนักกีฬามาก่อนเหรอฮะ วิ่งเปล่า ฮะ วิ่ง โอ้โหอ้าปากดีลูกอ้าปากดีๆ อ้าม อร่อยไหมอร่อยไหมจ๊ะ ดูครับเห็นว่าใหญ่นะฮะคือเขายังกินไม่หมดนะเขาจะกินอีกต้องต้องถือเลยนะ เป็นห้าอร่อยนะมาเนี่ย เนี่ยลูกมาโอ้นี่ลูก โอเคแป้นมานี่ลูกมา โอ้โหอะไรเข้าตาพ่อเนี่ย คนสวย ฮะคนสวย อ๋อหิวหิวอะเหรอ โอ้โหนะครับเหนียวมากเลยบน โอ้วันนี้กล้วยสุกนะดูดิครับผมกล้วยสุกนะครับอร่อยนะ โอ้ โอ้ มัดใจเลยนะตัวนี้นะ อร่อยไหมอร่อยไหม ชอบไหม ชอบป่ะ นี่กล้วยนะนี่กล้วยนะชอบไหม ชอบ บนสูงสูง สูงนะบน บน อร่อยนะอร่อยนะ นะอร่อยนะ จ้า เกือบโดนมือแล้ว บน โอ้ยก็เบาๆลูกโดนมือพ่อนะลูกนะแป้นนะ บน โอ้โหนะฮะดูลิ้นนะฮะดูครับอาปากกว้างอ้าวสีชมพูหมดเลย โอ้ทำไมสีชมพูมาเลยน่ารักมากเลยนะสวย สวยนะลูกนะ อืม แป้นหิว แป้นหิวใช่ไหมลูก นี่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แล้วกินได้อยู่นะครับผม อ้าปากลูกอ้าปากคนสวยอ้าปากคนสวย อร่อยนะคะคนสวย หมดแล้วนะบ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายคนสวยสวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีสวยบนบนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยังกินนั่นแหละขอบคุณค่ะด้วยบนบนบนสูงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บนสูงขอบคุณค่ะยังค่ะ อ๋อบนอ้าปากเลยลูกอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมบายนะครับผมบายบายบายลูกบาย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 ลูก บายบายจ้าบายบาย บายบายครับ